เช้านี้ราคาทองโลกเปิดตลาดที่ระดับ 2,396 ดอลลาร์ โดยมีแรงซื้อหนุนมาต่อเนื่องในช่วงเช้า สำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5% น้ำหนัก 1 บาท ราคาขายออกอยู่ที่ 41,250 บาท ข่าวสารทองคำประจำวันราคาทองคำโลกปิดลบ 4 ดอลลาร์ ปิดที่ระดับ 2,396 ดอลลาร์ หลังสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่ากดดันตลาด ขณะที่นักลงทุนรอจับตาตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของฝั่งสหรัฐ ได้แก่ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ซึ่งจะมีการเปิดเผยในวันพฤหัสบดีนี้ และดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลในวันศุกร์ นอกจากนี้นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของเฟดในวันที่ 30-31 กรกฎาคม โดยคาดว่าที่ประชุมจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิม สำหรับมุมมองทางเทคนิคราคาทองคำภาพรวมใหญ่กราฟราย 1 วันอยู่ในเทรนขาขึ้น ขณะที่กราฟราย 4 ชั่วโมงยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 และ rebound ขึ้น หลังราคาทองทำจุดขายมากทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดหากยังไม่หลุดแนวรับ 2,385 ดอลลาร์